หลังติดปีกบินออกจากบ้านกันตนาหลังเก่านะคะในที่สุดนางเอกสาวหน้าไทยจุ๋ยวรัทยาก็ได้ฤกษ์บวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องแรกกับบ้านหลังใหม่ค่าย Exact เรื่องบ่วงวันวารแบบไม่ปล่อยให้คาใจกันอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะซึ่งพระเอกในเรื่องนี้นะคะก็ไม่ผิดจากที่หลายคนเคยคาดเดากันไว้ว่าเป็นตีหน้าหล่อโตโน่เดอะสตาร์นั่นเองค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทาง Exact ติดต่อไปให้มารับบทนี้ค่ะกดดันว่าเออคนอาจจะจับตามองนิดนึงว่าสำหรับเรื่องแรกในการที่จุ๋ยได้เปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จุ๋ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าว่าจะเป็นยังไงแต่แค่ว่าทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็เล่นออกมาให้ให้คู่กับโตโน่ให้รู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันมากที่สุดนั่นคือคือความสำเร็จของจุ๋ยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวที่เพิ่งบินมาซบอกคุณบอยถกลเกียรติเหมือนกันอย่างสาวยิปซีคีรติก็เผยว่าจับปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด Exact อย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะโดยมอบหน้าที่ให้คุณพ่อเป็นคนดูแลทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
ปกติเหมือนเราไม่ค่อยอยากจะอยู่กับที่อ่ะคือยิปซีอะเนาะก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆอืมไม่ค่อยเซ็นสัญญากับใคร แต่ว่ากับทาง Exact เนี่ยก็เหมือนกับเราได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาด้วยอะค่ะ ก็เลยรู้ว่าโอเคค่ะ ดูแลดี กี่ปีก็ต้องถามคุณหมอค่ะ
นอกจากเรื่องงานจะไปได้สวยแล้วนะคะสาวยิปซีก็ยังเผยถึงความรักกับหนุ่มปั้นจันกวินที่กำลังแฮปปี้ดีด้าแบบสุดๆค่ะว่าตอนนี้จะไปไหนมาไหนต้องตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เพราะหนุ่มปั้นจันขี้หึงและเป็นห่วงตนมากๆเลยละค่ะไม่ต่างจากสาวฟางพิชยานะคะที่ถูกปาปารัสซี่ตาไวแชร์ภาพขณะลองชุดบิกินี่ให้หวานใจหนุ่มเอเอพีรวัตรดูค่ะ
ฟังว่าฟังก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยเพราะยังไม่เห็นสภาพเลยค่ะว่าว่ารูปภาพมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆเราไม่ได้มีไปซื้อชุดหรือไปลองหรืออะไรยังไงที่ห้างที่ไหนไหม
คือถ้าถามช่วงเดือนสองเดือนนี้ก็คือเราก็มีซื้อเสื้อผ้าเราก็มีช้อปปิ้งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยฟังเรายังไม่ยังตอบไม่ได้ว่าว่าภาพนี้มันเป็นที่ห้างอะไรหรือว่าเป็นที่ตรงห้องลองตรงไหน
เตรียมใจไว้ยังไง ถ้าเกิดว่าข่าวออกไปแล้วคุณแม่แบบมาถามหรือมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็แต่คุณเรื่องคุณแม่คือยังไงก็ฟังว่ายังไงคือฟังก็เป็นลูกอะค่ะก็ยังไงคุณแม่ก็ต้องก็ต้องก็ต้องผ่านมันไปด้วยกันได้อยู่แล้ว
ด้านหัวใจของสาวพิมพิมาดาก็ท่าทางจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกแล้วนะคะเพราะกลับมาคุยกับอดีตแฟนหนุ่มว่านธนกฤษอีกครั้งแต่ยังไม่ถึงขั้นใช้สถานะคนรู้ใจเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
วันนี้พิมก็รู้สึกว่าเรามีความสุขในการที่จะเจอเจอกันบ้าง กินข้าวกันบ้าง พูดคุยกันบ้าง มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยลองพูดคุยกันมา แล้วก็รู้สึกเออมันไม่ work มันน่าจะลองถอยถอยออกมาพอวันที่ถอยถอยออกมา มันก็มีคำตอบหลายอย่างให้ตัวเอง ไอ้นี่เราก็อาจจะ ไอ้นี่ไม่ดีเกินไปใจร้อนเกินไป แบบนั้นเกินไปแบบนี้เกินไป เราเองก็ต้องเริ่มปรับที่ตัวเองก่อน ขอเวลาอีกสักนิดนึงลองลองดูว่ามันจะคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า หรือว่าเอ๊ะมันจะสามารถพัฒนาไปได้กว่านี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาวพิมพ์น่ะมีสิทธิ์รีเธอนะคะแต่นางร้ายสุดแซ่บเมพิชนาธตอนนี้โสดสนิทค่ะแถมยังไม่ค่อยสบอารมณ์เมื่อต้องคอยตอบคำถามเรื่องที่แฟนเก่าไพรซ์วุฒิศักดิ์เพิ่งควงนักแสดงสาวแพงพัญชนิดาเปิดตัวต่อหน้าสื่อโดยสาวเมย์ตอบเพียงสั้นๆว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเรื่องของเธอกับหนุ่มไพรซ์จบไปนานเป็นปีแล้วล่ะค่ะ